สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ถึงณตอนนี้นะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังไม่มีประกาศฉบับที่สามออกมาค่ะ ดังนั้นนะคะ นุ้ยขอยึดตามประกาศฉบับเดิมค่ะ ก็คือฉบับที่สองนะ และนุ้ยมีภาพความเสียหายที่เกิดจากไต้ฝุ่นโมลาเบค่ะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มาให้ชมกันค่ะ และประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำหลากและน้ำท่วมขังค่ะ นุ้ยต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกองอำนวยการน้ำแห่งชาติค่ะ ตามที่นุ้ยได้แจ้งไปเมื่อตอนเช้านี้นะคะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักก็มีดังนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้แก่จังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ และก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกก็ได้แก่จังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดค่ะ ภาคใต้นะคะ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ถ้ามีอัปเดตประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับต่อไปนะคะ หนูจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบกันเลยค่ะ กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ กอนช ชี้จุดอ่างเก็บน้ำที่ต้องเฝ้าระวังและน้ำล้นตลิ่งค่ะ ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุโมลาเบนะคะ กอนช เนี่ยได้ประเมินฝนจากแผนที่คาดการณ์ปริมาณฝนนะคะ พบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม จะมีฝนเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่างค่ะ ซึ่งอาจส่งผลให้ระดับน้ำในแหล่งน้ำและลำน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะ จากการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะคะ พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำเกินความจุ และน้ำหลากเอ่อล้นตลิ่งค่ะ บริเวณที่ลุ่มต่ำ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำเกินความจุเก็บกักค่ะ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จำนวน หก แห่ง ได้แก่ อ่างเก็บน้ำจุฬาภรณ์ จังหวัดชัยภูมิ อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิง อ่างเก็บน้ำมูลบน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชน จังหวัดนครนายก และอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล จังหวัดระยองค่ะ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะคะ มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่ง แบ่งเป็นภาคเหนือจำนวน สิบ แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน เจ็ดสิบหก แห่ง ภาคกลางจำนวน สี่ แห่ง ภาคตะวันออกจำนวน ยี่สิบ แห่ง ภาคตะวันตกจำนวน สิบเอ็ด แห่ง และภาคใต้จำนวน สาม แห่งค่ะ และ สอง นะคะ เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง ก็ได้แก่แม่น้ำมูล บริเวณตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ และตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ลำปะเทีย บริเวณตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ลำชี บริเวณตำบลตระแสง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ห้วยทับทัน บริเวณตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ แม่น้ำปราจีนบุรี บริเวณตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แม่น้ำบางปะกง บริเวณตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี คลองชี บริเวณตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง และแม่น้ำตาปีค่ะ บริเวณตำบลท่าสะท้อน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และถ้ามีอัปเดตจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ นุ้ยก็จะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อน พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย